สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ หลังเลขรัฐบาลออกครับ เลขก็ออกไปที่ 558 700 สองตัวล่างออก 51 โอ้โห ถ้าออกแบบนี้ครับ ตายยกลังอีกแล้วครับ สูตรไหนที่ว่าคำนวณเด็ดๆ เจ้ามือกินเรียบครับ งวดนี้ ก็ไม่คิดว่ามันจะออก 00 51 ก็ออกไปแล้วก็ออกอีก ผมจะให้ดูสูตรที่ผมคำนวณไป สูตรหลักสิบล่าง ตอนนี้หลักสิบล่างกลายเป็นหลักหน่วยไปแล้วครับ เนี่ยครับ สองงวดติดแล้วครับที่มาหลักหน่วย งวดก่อนก็ออก 23 ก็มีเลข 3 งวดนี้ให้ 014 ก็ออก 51 อีกแล้ว สิบล่างงวดนี้ก็มาหลักหน่วยอีก ไม่มาหลักสิบแล้ว กลายเป็นหลักหน่วยไปแล้วครับสำหรับสูตรรัฐบาล หลักสิบล่างกลายเป็นหลักหน่วยไปแล้วครับ ก็ไม่แน่ครับ ต่อไปถ้าคำนวณอีก สงสัยหลักสิบต้องเปลี่ยนเป็นหลักหน่วยล่างนะครับสำหรับสิบล่างกลายเป็นหน่วยล่างนะครับ เลขออก 00 กับ 51 51 ก็เพิ่งออก ออกก่อนงวดที่จะออก 23 งวดนี้ก็กลับมา 51 อีกรอบหนึ่ง มันผิดสังเกตตั้งแต่เขาประกาศ ถ้าใครได้ดูถ่ายทอดสดก็จะรู้ว่าคนที่ประกาศ เดี๋ยวก็บอกออกสองตัวล่างก็บอกว่าออกรางวัลที่สอง พูดผิดพูดถูกอยู่นั่นน่ะ พอออกสองตัวล่างก็บอกว่าออกเลขท้ายสามตัว ครั้งที่สองอีก ถ้าใครได้ดูการถ่ายทอดสดจะรู้ว่าคนที่เป็นพิธีกรหรือเปล่าไม่รู้พูด มันมีลางอะไรสักอย่างอยู่แล้วนะผมว่า อันนี้ก็หลุดครับ หลักสิบกลายเป็นหลักหน่วยแล้วครับ สองงวดติดครับสำหรับสูตรนี้ ส่วนสูตรอื่น เดี๋ยวมาดูครับ ส่วน10ล่าง10หน่วยล่าง ก็สูตรนี้ก็ไม่ได้มาครับ ปกติผมจะให้4กับ3ตรงนี้ มันมาออกตรงนี้ไปแล้วครับ ออก51เพราะว่าเลขมันออกไปที่700สองตัวล่างออก51นี่ครับ5ก็มาอยู่ตรงนี้อีกแล้ว1ก็มาตรงนี้ แต่อะไร6ตัวนี้ก็จะมาเลข5ตรงนี้กลายเป็นเลข1ไปแล้วครับ ตรงนี้ ที่จับให้มี5 3แต่หลัก10 4ตัวตรงนี้มาครับ นี่ครับ ก็ออกไปที่51เนี่ยผมถึงได้บอกว่าสูตรนี้จะเป็นหลัก10หน่วยล่าง เพราะตรงนี้จะเป็นหลักหน่วย ตรงนี้จะเป็นหลัก10ผมก็เลยจับไป53 54เนี่ย83 84 73 74แล้ว23 24เลขมาออก51ตรงนี้ครับ แต่ตรงนี้หลัก10มันเข้าอยู่ หลัก10ล่าง แล้วก็สูตรหลักหน่วยล่าง หน่วยล่างก็4กับ3ก็ไม่มา ก็กลายเป็นตรงนี้แหละครับเนี่ย ก็มาเลขตรงนี้เป็น1 700 51มันออกเลขเก่าแล้วก็ออกเลข700นี่ใครจะไปซื้อถูกหรอครับ ออกเลขสักสวยเลย700ทุกสำนักกันตายเรียบเลยครับ ส่วน110ก็ ให้3กับ1ก็ไม่มาครับ1ก็ไปมาข้างล่าง ก็จะมีแต่7ตรงนี้แล้วก็0ตรงนี้แค่นั้นเองครับ มาอย่างละตัว ก็ออก700สองตัวล่างก็ออกไปที่51สูตรที่น่าจะมาก็ไม่มาครับ ก็ไปหมดเลย อย่างนี้คนซื้อตามก็ตายกันพอดีแหละครับ อย่างสูตรนี้ ก็เนี่ยครับ งวดนี้ก็มาแค่0ตัวเดียว แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น หลักหน่วยล่าง อันนี้ก็0ก็เลขก็ออก00ก็ให้9009 1991เลขออกไว้ที่700 ตรงตัวล่างออก51ก็ตรงนี้ก็มาได้แค่1กับ0แค่นี้ครับ เลขบางทีมันก็มาแค่ตัวเด่นแค่นั้นเองครับถ้าออกแบบนี้ก็ตายกันนี่ครับ เลข ส่วน4สูตรชนเด่นก็หลุดอีกแล้วครับ2งวดติดแล้ว เข้าเฉพาะ00นี่ครับ ตรงนี้00พอเลขมันออก00ก็มาแค่ เลข0ตัวเดียว สำหรับ4สูตรเดี๋ยวต้องไปหาสูตรใหม่ครับ ส่วน สูตรอื่น สูตรนี้คิดว่ามันจะมามันก็ไม่มาครับเนี่ย ความจริงสูตรนี้ผมหวังกับสูตรนี้มากครับคิดว่ามันจะมาจริงๆนะ ดูดิครับ ตรงนี้ คิดว่าตรงนี้จะมาล่างด้วยซ้ำก็ออกไปที่51 50ไม่มา50 05ไม่มาคิดว่า3กับ4จะมาล่างก็ไม่มา98 89ข้างบนก็ไม่มาออกไปที่00ออกข้ามอย่างเงี้ยครับเนี่ยออกตรงนี้0ตรงนี้0ออก ตรงข้ามไปแล้วครับสำหรับสูตรนี้ เสียดายครับสูตรกำลังเดินหน้าดีๆแต่ก็หลุด แล้วก็สูตรชุดบนล่าง ที่ว่ามาได้ทั้งบนทั้งล่าง ก็เป็นสูตรนี้แหละครับ เสียดายครับงวดนี้ ผมจับให้ไม่เข้าเป้าเพราะว่าปกติตามหลักแล้วผมจะจับตั้งแต่51 61 52 62 53 63ผมจะจับแบบนี้ เนี่ยครับเหมือนกับชุดนี้ถ้าจับชุดนี้แบบนี้ ก็จะเข้า51ตรงๆครับแต่ทีนี้ผมคิดว่า3กับ4มันจะมาล่างผมก็เลยไปเน้น3แต่เลขมันออกไปที่51สูตรนี้ความจริงมันเข้าครับ สูตรนี้ แล้วก็ตรงนี้ผมติ๊กไว้ให้คือ2กับ0ก็0ก็มาข้างบน แต่ตรงนี้เลข5ตัวเนี่ยผมบอกในคลิปอยู่บอกว่า เลข5ตัวเนี่ยจะมา2ตัวล่างอยู่คู่หนึ่ง ก็มาจริงๆครับ ก็ออกไปที่51เลขออก700 2ตัวล่างออก51สูตรนี้ถ้าท่านจับ ดีๆท่านได้2ตัวล่างเลยครับ เราเริ่มจากตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย23 23 28 29 20 38 39 30อย่างเงี้ยเราจะไล่ลงมาเหมือนกับสูตรแรกๆที่คำนวณมาแต่งวดนี้ผมไปเน้นเลข3คิดว่า3กับ4มันจะมาข้างล่าง ที่ไหนได้ครับ เลข5ตัวกลับมาคู่กัน สูตรนี้ดีนะครับ เดี๋ยววันหลังจะคำนวณสูตรนี้ดีกว่า เอาสูตรเดียวนี่แหละ เพราะมันมาล่างตลอดสูตรนี้5ตัวมา2ตัวแล้วก็มีสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่ง นี่ครับที่ผมลงไปเหมือนกัน ผมลงในคลิปผมบอกว่า เลข6ตัวเนี่ย มันจะมีทั้งบนทั้งล่างอยู่คู่หนึ่ง แล้วเลขล่างเนี่ยมาตลอดเนี่ยครับก็มาจริงๆ6ตัวมันก็มาเนี่ยครับออก51แต่ที่จับให้เนี่ยจับไม่ถูก นี่ครับ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้ท่านก็จะรู้ว่าผมพูดว่าอะไรว่า เลข ตรงที่กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้เลข6ตัวตรงนี้ จะมี2ตัวล่างอยู่คู่หนึ่งเพราะมันมาทุกงวด ผมบอกไว้อยู่ ถ้าออกอย่างนี้นะตายยกลังเลยครับเหมือนกับที่ FC ท่านเคยบอกว่าตายยกลัง นี่ก็มาแค่5ตัวเดียวอันนี้ก็มา7แล้วก็สูตรใหม่ คิดว่าจะมา เนี่ยครับคือสูตรนี้ งวดที่แล้ว คำนวณงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่779อย่างเงี้ย แต่ว่าสูตรนี้ผมจะให้ท่านดูคือ หลักร้อยนี่มาจริงๆครับนี่ครับ เพราะเลขออกไปที่อะไรครับ700แต่หลักร้อยนี่ผมเน้นหลักร้อยอยู่เลข7สูตรนี้ถือว่าหลักร้อยมาครับ แต่ว่าเลขมันออกที่7 700ไม่มี700เลยมีแต่755 51นี่ออก2รอบแล้วครับ เพิ่งออกไป51งวดเว้นงวดไปเนี่ย ก็กลับมาออก51อีกรอบหนึ่ง ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านครับ คำนวณเลขไม่เข้าเป้าครับ ก็ ทุกสำนักครับตายเรียบ ที่คำนวณมา สำนักดังๆนี่ผมไปดูแล้วไม่มีใครคำนวณได้หรอก700เนี่ย ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวไว้ หาคำนวณกันใหม่ครับ ต่อไปจะเน้นสูตรนี้ครับ2ตัวล่าง แล้วก็สูตรนี้ นี่ครับ สูตรนี้นี่แน่นอนครับ ไม่ต้อง3ตัวครับขอให้ได้2ตัวก็พอ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาใหม่ครับ เลขมันเดือนหนึ่งมันออก2ครั้งอยู่แล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมก็ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ เพราะเลขไม่ได้ออก แค่วันเดียวครับ เดือนออก2ครั้ง เราก็ต้องสู้ต่อไปครับ ขอแค่อย่าท้อครับ ขอบคุณครับ